สวัสดีค่ะ เมย์-ศวิตาเศรษฐาพรหรือว่าที่ใครหลายๆคนรู้จักกันในนาม Miss Happy Diet นะคะ วันนี้เนี่ยเมนูที่เมย์จะนำมาเสนอน่าจะถูกใจสาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่ชอบกินขนมหวานแต่ไม่อยากอ้วนค่ะ เมนูที่ว่านี้ก็คือช็อกโกแลตเค้กไร้แป้งทำเสร็จได้ไม่เกิน 15 นาทีเลยค่ะ ส่วนผสมก็น้อยมากๆ อย่างตอนนี้เนี่ยที่เมย์อยู่ต่างจังหวัดครัวไม่ได้มีอะไรอลังการใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยมีแค่ชามส้อมแล้วก็ไมโครเวฟแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมหลักๆเลยเนี่ยก็คือกล้วยหอมค่ะ เราจะได้ความหวานจากกล้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้นะคะ ไข่1ฟองค่ะ แล้วก็มีเนยถั่วนะคะ จะเป็นถั่วอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น almond butter peanut butter ได้หมดเลย มีผงฟูเล็กน้อยนะคะ ต่อมานะคะนางเอกของเราเลยก็คืออันนี้ค่ะ เป็นผงช็อกโกแลตแบบ 3 in 1 ที่ healthy ก็ของเมย์เองนะคะ อันนี้เหตุผลที่เค้กเนี้ยเราไม่ต้องใส่น้ำตาล เพราะเนี้ยมันมีความหวานจากหล่อฮังก๊วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความ creamy จากครีมข้าวอีกด้วย ถ้าใครไม่มีช็อกโกแลตอันนี้เนี่ยจะใช้เป็นผงโกโก้อันอื่นก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเป็นคนชอบกินหวานเนี่ยอาจจะต้องใส่น้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลหรือสารให้ความหวานอย่างอื่นเพิ่มเองค่ะแล้วเคล็ดลับในการทำทุกสูตรขนมที่มีช็อกโกแลตนะคะ ก็คือต้องใส่เกลือค่ะ เกลือเนี่ยจะช่วยเพิ่มความเข้มข้นของช็อกโกแลตได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราใช้กล้วยแค่ครึ่งผลก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการบดกล้วยค่ะ กล้วยเนี่ยยิ่งสุกยิ่งดีนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้เด็กเขาช่วยทำได้นะคะ เขาก็สนุกไปในตัวเลยค่ะ เราก็มาใส่ผงช็อกโกแลตของเราค่ะ ข้อดีของอันนี้นะคะ นอกจากกินเป็นเครื่องดื่มได้แล้ว แล้วก็เอามาทำเป็นขนมได้ด้วย อย่างที่บอกนะคะ ทุกสูตรที่ใส่ช็อกโกแลตเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือลงไปด้วย มันจะเพิ่มความเข้มข้นของรสช็อกโกแลตได้ดีมากๆเลย แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มเกิน แล้วเดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใจเย็นเนี่ยจะไปใส่เตาอบก็ได้ หรือว่าใครเวลาน้อยใจร้อนอย่างเมย์เนี่ยก็ไมโครเวฟได้เลยค่ะทุกคน เมย์ก็มีการใส่ช็อกโกแลตเพิ่มความแฟนซีนะคะ ใครอยากใส่ช็อกโกแลตใส่ถั่วอะไรเป็นท็อปปิ้งได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนแค่นาทีครึ่งเราก็มีเค้กช็อกโกแลตกินแล้ว เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้าด้วยกล้วยหอมที่เหลือกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ช็อกโกแลตเค้กกินแล้วภายในไม่ถึง 10 หรือ 15 นาทีเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ